แต้มแรกตกเป็นของเสกสรรกับโทนี่ครับวันนี้เสกสรรมาห้าวครับสวย เอ้าติดเกี่ยวซุปเปอร์แม็กครับหนึ่งบางชันเล่นเอง โอ้โหโหม่งยัดตัวเสกสรรครับ เอาแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ ซุปเปอร์แม็กเปิดหลังเท้าล้นครับเสียครับ เสกสรรเดินมาถามว่าซุปเปอร์แม็กมีพื้นหรือเปล่าครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าซุปเปอร์แม็กกับเสกสรรนี่ถือว่าเป็นคู่ปรับกันครับซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ เสกสรรเปิดซ้ายได้สวย เอ้าติดเกี่ยวซุปเปอร์แม็กครับหนึ่งบางชันเล่นเอง โอ้โหโหม่งยัดตัวเสกสรรครับ เอาแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับคู่เอกของวันนี้ครับ เสกสรรทับทองจับคู่กับโทนี่ครับพรเทพถิ่นบางบนนักตะกร้อทีมชาติไทยครับ เจอกับตะกร้อเดินสายครับ หนึ่งบางชันจับคู่กับซุปเปอร์แม็กโคราชครับเหลี่ยมนี้เจ้าโทนี่แลกข้ามหัวก็หนึ่งบางชันครับ โทนี่นี่ส่วนสูงถ้าจำไม่ผิดนะครับ191เซนติเมตรครับตัวสูงมากครับ0-0ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ โทนี่เปิดขวาครับ ลากสวยครับ โอ้โหมงอย่างนี้ใครจะไปรับครับ เสกสรรเสิร์ฟครับซุปเปอร์แม็กก้มเปิดหัวได้สวยครับ หนึ่งบางชันมงดีครับ เสกสรรชงสวยครับ0-0ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เข้ากลางครับซุปเปอร์แม็กเปิดซ้ายไม่ดีครับชงซ้ายล้นครับ แต้มแรกตกเป็นของเสกสรรกับโทนี่ครับวันนี้เสกสรรมาห้าวครับ1-0ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดสวย ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ เสกสรรเปิดซ้ายได้สวย เอ้าติดเกี่ยวซุปเปอร์แม็กครับหนึ่งบางชันเล่นเอง โอ้โหโหม่งยัดตัวเสกสรรครับ เอาแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ1 เท่าครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟหยอด เกือบติดเกี่ยวหลังเท้าเจ้าหนึ่งครับ แต้มอยู่ที่1 เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ เข้ากลางครับซุปเปอร์แม็กเปิดซ้าย ชงสวยมากครับ เอายังอยู่ติดเข่าโทนี่ครับ โทนี่โบกออกหลังครับ โอ้โหพลาดจังหวะจะเป็นแต้มครับ1 เท่าครับซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่เปิดสวย ห่างครับซุปเปอร์แม็กเกี่ยวหลังเท้าหนึ่งบางชันเล่นเองครับ โป่งลูกนี้ไม่ข้ามครับ แต้มอยู่ที่1 เท่าเสกสรรทับทองเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาหนึ่งบางชันยังเปิดได้ครับ ที่1เท่า เสิร์ฟพลิกเน็ตโทนี่เปิดได้ครับ โทนี่คอยาวจริงๆครับ แต้ม1เท่าครับเสกสรรเสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็กเปิดหลังเท้าล้นครับเสียครับ เสกสรรเดินมาถามว่าซุปเปอร์แม็กมีพื้นหรือเปล่าครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าซุปเปอร์แม็กกับเสกสรรนี้ถือว่าเป็นคู่ปรับกันครับ2-1หนึ่งบางชันเปิดดีมากครับ ซุปเปอร์แม็กชงห่าง โทนี่เกี่ยว โอ้ลูกนี้โทนี่ฟาวครับ ขายาวเกินหัวยาวเกินครับ1-2เสกสรรเปิดขวาไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับมาได้ โทนี่มงฝังครับ2-1ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็ก ชงห่างครับ1-2ครับซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ เสิร์ฟโด่งๆครับโทนี่เปิดได้สวยครับ เอาติดเกี่ยวเข่าเจ้าหนึ่งครับมงไปไหนเสกสรรเปิดเข่าได้ โทนี่อ้าวมงไม่ข้ามครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่เปิดซ้ายไม่ดีครับ เสกสรรยังชงกลับมาได้ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ สกอร์อยู่ที่2เท่า ซุปเปอร์แม็กก็เปิดหัวได้สวยครับ โอ้โหลูกนี้มงฝังครับ สกอร์อยู่ที่2เท่าซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ ลูกโหม่งเดาทางยากจริงๆครับเจ้าโทนี่ครับ2เท่าครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดซุปเปอร์แม็กชงสวยมากครับ โบกเล่นทางดีครับ แต้มอยู่ที่2เท่าครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ เสกสรรถอยเปิด หนึ่งบางชันเกี่ยวหลังเท้ากองเชียร์หลบไหม โอ้โหกองเชียร์หลบให้พอดีครับ3-2ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ หยอดครับโทนี่เปิดซ้ายสวย หนึ่งบางชันเปิดสวยครับ โอ้โหซุปเปอร์แม็กชงจ่อมากครับ3-2ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ เอ้าโทนี่ฟาวครับ 4-2ห่างครับเอาติดเกี่ยวซุปเปอร์แม็กชงหลังเท้าหนึ่งบางชันแปลกโอ้โหลูกออกหลังไปเลยครับ2-4ครับโทนี่เสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็กก็เปิดหัวได้สวย โอ้โหซุปเปอร์แม็กชงสวยจริงๆครับ4-2หนึ่งบางชันเสิร์ฟปั่นครับ โทนี่โมงดีครับ2-4หนึ่งบางชันเปิดซ้าย ซุปเปอร์แม็กชงสวยมากครับ4-2ครับซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่เปิดสวย เอายังอยู่เอา โดนแปรเจ้าหนึ่งข้ามไปได้แต้มครับ5-2ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวามีเซครับ2-5เสกสรรเสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็กก็เปิดหัวสวยครับ
ยกอย่างนี้ใครจะเกี่ยวยกอย่างนี้ใครจะเกี่ยว
ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่เปิดหัว
เต็มเต็มเกี่ยวแล้วเต็มเต็มเกี่ยวแล้ว
กดลงหน้าเน็ตครับ2-5หนึ่งบางชันเปิดสวย
เฮ้ยเข้ามาดิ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 
5-2ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ โทนี่เปิด ยังอยู่ครับ6-2
ไม่อยากแล้วอยากแล้ว
2-6ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ชงห่างครับ หนึ่งบางชันหยอดได้ดีครับ6-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่ถอยเปิดได้ครับ โมงออกครับ7-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่เปิดซ้ายได้สวยครับ ซ้ายทั้งคู่ครับเสกสรรก็ถนัดซ้ายโทนี่ก็ถนัดซ้ายครับ2-7เสกสรรเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ7-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเกือบเกี่ยวหลังเท้าได้ครับ โทนี่เสิร์ฟซุปเปอร์แม็กเปิดสวย ซูเปอร์แม็กเสิร์ฟ เอ้าเปิดไม่ดีครับเสกสรรยังชงได้ ซูเปอร์แม็กเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ2-7โทนี่เสิร์ฟ ชงห่างครับ 7-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ โทนี่มงยาวได้ดีครับ2-7ซุปเปอร์แม็กเปิดขวามีเซครับ ชงล้นครับแต้มหรือเปล่า ซุปเปอร์แม็กเกี่ยวซ้ายหนึ่งบางชันลากเอง โอ้โห ทำแต้มไม่ได้ครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ7-2เสกสรรเปิดหัว ชงสวยมากครับ2-7ซุปเปอร์แม็กเปิดหัว ชงสวยมากครับ7-2ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ ชงห่างครับ โก่งข้ามหัวหนึ่งบางชันได้ครับ ดูครับเน็ตสูง แค่หัวไหล่เจ้าโทนี่ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ2-7หนึ่งบางชันถอยเปิดได้สวย โอ้โหชงสวยมากครับ7-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ2-7เสกสรรเสิร์ฟ ชงห่างแล้วครับ โทนี่เกี่ยว ลูกนี้โดนตัวเจ้าโทนี่ครับ7-2ซุปเปอร์แม็กโคราชเสิร์ฟ เอายังอยู่ครับ ไม่ทันแล้วครับ8-2ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ ไหล่ซ้ายครับโทนี่เปิดได้สวย เอาติดเกี่ยวครับหนึ่งบางชันลากเอง โอ้โหเสกสรรรออยู่แล้วครับอย่างนี้จะเรือแล้วครับ2-8หนึ่งเปิดดีมากครับ8-2ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ โทนี่ฟาวครับ9-2ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ เสกเปิดได้สวยครับชงสวยมากครับ ถ้าชงอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
อะไรดีต้องงัดออกมาแล้วครับเสกสรรครับ
โอ้โหหนึ่งบางชันหยอดดีมากครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ โทนี่เปิดล้นครับหนึ่งบางชันเปิด ซุปเปอร์แม็กชงอย่างนี้จะเรือแล้วครับ10-2โทนี่ถอยเปิดได้ 2-10เสกสรรเสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็กเปิดหลังเท้า โอ้โหหนึ่งบางชันมงดีครับ 10-2ครับซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ ซุปเปอร์แม็กเกี่ยวหลังเท้าหนึ่งบางชันลากเล่นเองครับ โป้งดีมากครับ คู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มครับชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่100,000ยังอยู่ เอายังอยู่ครับยังไม่เสีย ลูกเดียวเกมครับ ซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวา หนึ่งเกี่ยวหลังเท้าเกมไหม เกมหรือเปล่า จบเกมไปเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ